ครับสวัสดีนะครับ Nps Audio นะครับวันนี้เราจะมารีวิวส่งงานนะครับเป็นรถคอกซิ่งตลาดไทนะครับตอนเดียวนะครับ นี้เราจะมาให้ชม ชุดนี้เป็นชุดสิบนิ้วนะครับ แอม สองพัน วัตต์แล้วก็คัส เอ บี รุ่นใหญ่ของ Expo อาร์ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็สิบนิ้วก็จะเป็นของ Expo ส่วนดอกลำโพงเสียงกลางนะครับ เป็นของ Nps ใช้กระจังหน้าแล้วก็แผงซาวอย่างละคู่นะครับ ตอบโจทย์คันนี้ก็คือเน้นการใช้งาน ระยะไกลนะครับ คันนี้เป็นรถล่องนะครับ โซนตลาดไทย ต้องขอขอบคุณนะครับที่พี่วา เจ้าของ รถคันนี้นะครับที่ไว้วางใจ แล้วก็ การันตีให้ Nps Audio พยอมสิบเจ็ดนะครับอำเภอวังน้อย ได้รับใช้แล้วก็ ติดตั้ง ชุดนี้ รับประกันเลยนะครับว่า คุ้มค่าแน่นอน เพียงแค่ ถึงเงินมา สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ ทีมงานรถคอกหรือว่า รั่วไอ้รั้วซิ่งนะครับ ต้องการเครื่องเสียงแบบมีที่นั่งเดิมๆเราเปลี่ยนแปลงแค่เอาเบาะเดิมออกนะครับแล้วก็ ทำเป็นที่นั่งให้ใหม่ เป็นพื้นอะคริลิกแล้วก็ตู้พิงเป็นอะคริลิกนะครับ การันตีได้เลยว่าตู้ทุกใบ สามารถนำลงสนามได้ แล้วก็เสียงกลาง เราเน้นความชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผลงานต่อไปของ Nps Audio Car นะครับพยอมสิบเจ็ดเนาะ พี่ๆท่านใดที่ต้องการเครื่องเสียง